สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็สวัสดี เอฟ ซี ของ Tum Gofo เนาะสวัสดีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนทุกคนเนาะไปงานไหว้ครูหลวงพ่อนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ หรือก็คือวันวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้เองนะครับ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็คงยังไม่เคยไปเนาะอ่าหลายท่านไม่ใช่ดิหลายท่านคงยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับอ่าวัดบ้านด่านประจันตคามนะครับอยู่ตำบลเกาะลอยนะครับอำเภออำเภอประจันตคามนะครับ จังหวัด เอ้ยอำเภออำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีน ใช่ไหม ผมพูดถูกไหม ถูกดิเออนะก็ในวันศุกร์นี้นะครับ ผมก็เตรียมเอ่อของไปช่วยร่วมในโรงทานนะครับ งานบุญ ก็มีเจ้าภาพหลายๆคณะนะครับ เจ้าภาพจากลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับ มากันก็หลากหลาย มากันตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ก็มีเยอะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเยอะมากนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับ เพราะอย่างอย่างผมเองเนี่ยก็ ก็ไปมาทุกปีเนาะก็ทำทุกปี ช่วยงานทุกปีนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสนะครับ ก็อยากจะให้ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะรู้ว่าความสุขมีจริงนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าคุณได้ลองรู้จักลองศึกษาหลวงพ่อเอียจริงๆ คุณจะรู้ว่าหลวงพ่อเป็นพระที่น่าเคารพนะครับ น่านับถือศรัทธานะครับ แล้วก็อย่างอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมก็ประวารณาตนเป็นลูกศิษย์เนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่า ก็คือ ไม่ว่าจะมีงานมีการอะไรนะครับ ผมก็ผมก็ยินดีจะช่วยทุกอย่างนะครับ ผมก็พร้อมที่จะช่วยงานที่วัดเนาะ ไม่ว่า จะเป็นไหว้ครู งานอะไรงานกฐินงานผ้าป่าอะไร ผมยินดีช่วยหมดครับ ผมผมพร้อมจะช่วย ช่วยงานที่วัด ทุกอย่างครับ นะ ไม่ว่าวัดมีงานอะไรผมผม ผมช่วยหมด เนาะ ก็ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ เอ่อ ทุกวันที่ สิบสอง เมษาของทุกปีนะครับ จะเป็น งานไหว้ครูหลวงพ่อเนาะก็อยากจะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักทุกคนเนาะ รักทุกคน